วันนี้เราจะมารีวิวแป้งนะครับ คือแป้งเบบี้ไมล์ครับ ไม่รู้พูดอะไรอาจารย์ ครับครับแป้งเบบี้ไมล์คือแบบใช้แล้วดีอะครับ แบบมันดีอะแบบมัน ตามันหอมดี อะไรเนี่ยกินเนี่ยกินอะไรเนี่ย ไม่รู้อะแต่มันหอมอะ แบบทาทีอะทาปุ๊บเข้าปั๊บอาจารย์ เนี่ยทาปุ๊บเข้าปั๊บอะครับ คือสุดท้ายดูครับ ดูนะ ทาปุ๊บขาวปั๊บ ขาวจริง ขาวจริง แต่ละครับจานไปละ อืมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ